ถ้ายิงกันก็วิ่งไปนู่นแล้วนะ เปอร์เซ็นต์หมดละ วิ่งวิ่งออกมาข้างบน มีอะไรอ่ะ
เหตุเกิดที่ห้างดังนะคะ อันหนึ่งในที่แถวสยามคือสยามพารากอน เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีก็เบื้องต้น ตำรวจทางสน.ปทุมวันเนี่ยก็ได้จับเด็ก นะคะ คาดว่าผู้ชายเนี่ยเป็นอายุ สิบสี่ ปีแค่นั้นเองนะคะ ถือปืนเข้ามายิงคนในห้างนะคะ เราก็คาดว่าเมืองไทยเนี่ยมีคนลักลอบเข้ามาในประเทศเยอะนะคะ ตามมาตราที่ สามสิบ แห่งกฎแรงงานเนี่ยจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่โดยอาศัยการเกณฑ์แรงงานนะคะ จากคนต่างด้าวหรืออะไรเนี่ย จะกระทำไม่ได้เว้นแต่การอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ที่ตราขึ้นเพื่อป้องกันภัยพิบัติสาธารณะ หมายถึงเอาคนต่างด้าวเข้ามา หมายถึงเอาโจรเข้ามาเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ ไม่มีประวัติที่เขานั่นได้ เขาก็ไม่ออกไปก็มี หรือในขณะที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือประกาศใช้กฎอัยการศึก หรือในระหว่างเวลาที่ประเทศอยู่ในภาวะสงครามหรือการรบนั่นเองนะคะ เราก็เห็นกันได้เยอะว่าพอเข้ามาเนี่ย คนมันก็ตกงานนะคะ ต้องการงานทำ เขาก็จะเป็นทหารหรือตำรวจไปส่วนมาก ซึ่งเราเอาการเอาคนต่างด้าวมาเป็นทหารตำรวจเนี่ยก็เหมือนกลุ่มอำนาจบังเหียนอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ เขาจะทำผิดอะไรเนี่ย เขาก็ไม่สามารถ แล้วเขาก็ไม่จับตัวเองแน่นอน แล้วเขาก็ไม่ส่งตัวเองกลับแน่นอน <laughs> เป็นตำรวจตม.ก็ยิ่งง่าย เราอำนวยความสะดวกของตัวเองเลยก็แย่เลยนะคะ ซึ่งทางเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ตำรวจยังไม่ได้ ประเมินว่ามีการเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ทำให้ต้องเปิดปิดห้างลงนะคะ สยามพารากอนลงในตอนช่วงเย็นๆ ก่อน สิบเจ็ดนาฬิกาและ ผู้ก่อ ผู้ก่อการร้ายนี้ชื่อเด็กชายพระสิทธิ์นะคะ ตรูทัศนวินค่ะ